สวัสดีครับ วันนี้ก็วันที่ สิบห้า กรกฎาคมปี หกเจ็ด นะครับ วันนี้จะวางแนวทางลาวพัฒนานะครับ ให้คอตำลาว หลังจากเมื่อเช้าก็ลงของฮานอยไปแล้วนะครับสำหรับคอฮานอยนะครับเนาะ ทีนี้ก็คอตำลาวนะครับ ถ้าคอรัฐบาลไทยก็รอลุ้นพรุ่งนี้นะครับ รอลุ้นพรุ่งนี้ว่าใครจะเป็นหมู่เป็นจ่านะครับเนาะพรุ่งนี้รู้ผลนะครับสำหรับคอรัฐบาลไทย <coughs> ส่วนวันนี้ก็ขอตำลาวก่อนนะครับเนาะกับคอฮานอยประมาณนี้ สายๆลุยแนวทางลาวพัฒนานะครับ ถ้าชอบค่อยลงทุนนะครับ ไม่ชอบก็ข้ามไปก็ชมความบันเทิงเหมือนเดิมดูที่วันนี้จับทางได้ไหมแนวทางพี่เขาก็ออกกลับไปกลับมานะครับเนาะ วนไปวนมาวนอยู่ในอ่างนะครับ ไม่ไปไหนมาไหนเลยหนึ่งแปดแปดหนึ่ง สองแปดแปดหนึ่ง เข้าศูนย์ศูนย์เก้าวนอยู่นี่นะครับเนาะ ไม่ไปไหนมาไหนเลย หกห้าห้าหกอยู่นะ มันวนอยู่ในอ่างเลย ก็วันนี้จะจะดักทางถูกไหมก็ลุ้นไปด้วยกันครับเนาะ เก้าศูนย์จะมาอีกไหม ก็วันนี้นะครับ ดูผลเมื่อวันศุกร์ก่อนนะครับเนาะ ศุกร์ที่สิบสองที่ผ่านมา เลขหกตัวนะครับ มีศูนย์ สอง เก้า ศูนย์ หก ห้า ศูนย์ สอง เก้า ศูนย์ หก ห้า สองตัวล่างก็เก้าศูนย์นะครับ สองตัวบนก็หกห้า เก้าศูนย์เป็นเลขออกงวดวันที่แล้วนะครับเนาะ เมื่อวันพุธที่แล้วนะครับ ก็มาออกซ้ำอีก ก็ใครถูกก็ดีใจด้วยครับเนาะ บ่าวสารคามไม่ถูกนะครับเก้าศูนย์หกห้า ของเราไม่มีเก้าศูนย์นะครับ ของเรามีแต่เก้าสอง เก้าสาม หกห้าเราก็ไม่มี มีแต่สามหกหกสามนะครับเนาะ จับทางไม่ได้เลย พี่เขาเล่นออกตัวเก่าอะไรอยู่ประมาณเนี้ย วนไปเวียนมา ดักทางไม่ถูก วันวันนี้ดูซิจะเป็นไง จะดักทางถูกไหม พี่เขาจะไปทางไหนอีก เก้าจะมาอีกไหม ก็ลุ้นไปด้วยกันนะครับก็วันนี้ไม่ได้อัดคลิปสดเหมือนเคยนะครับเนาะ ก็คลิปพาชมธรรมชาติสวยๆวันเราเหมือนเดิม ต้นไม้ใบหญ้าแม่น้ำลำธารนะครับ คงที่สวยงามๆนะครับเนาะ ธรรมชาติสวยๆบ้านเราเจริญหูเจริญตาฝ่านะครับเนาะ ก็เน้นไปที่แนวทาง แนวทางก็ย้ำว่าเป็นเพียงแค่แนวทางนะครับ ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังเหมือนเดิม ถ้าชอบเคยลงทุนครับเนาะไม่ชอบก็ข้ามไป ตามสูตรนะครับเนาะ ก็วันนี้นะครับใครสะดวกจดจดไว้นะครับสะดวกจดสะดวกแคปก็รอแคปเหมือนเดิม วันนี้จับทางอยู่ไหมก็ลุ้นไปด้วยกัน วันนี้เด่นศูนย์เด่นหนึ่งนะครับ เด่นศูนย์เด่นหนึ่ง จับคู่นะครับ แปดศูนย์ เจ็ดศูนย์ หกศูนย์ ห้าศูนย์นะครับ ดูสิศูนย์จะเหลืออีกไหมจากเก้าศูนย์ออกมาติดต่อกันสองวันนะครับเนาะสองงวด ออกพฤหัสกับออกพุธกับศุกร์นะครับเนาะวันนี้ข้ามมาวันจันทร์อาทิตย์นี้ ศูนย์จะเหลืออีกไหมก็ดักทางไว้นะครับเนาะ แล้วก็แปดหนึ่ง เจ็ดหนึ่ง หกหนึ่ง ห้าหนึ่งนะครับ ทวนอีกครั้งนะครับ วันนี้เด่น ศูนย์เด่นหนึ่งจับคู่ แปดศูนย์ แปดหนึ่ง แปดศูนย์เจ็ดศูนย์ หกศูนย์ห้าศูนย์ แปดหนึ่งเจ็ดหนึ่ง หกหนึ่งห้าหนึ่งนะครับแปดคู่ แปดคู่นี้ ก็ให้เน้นไปที่หกศูนย์ เจ็ดศูนย์แล้วก็หกหนึ่งนะครับ หกศูนย์เจ็ดศูนย์หกหนึ่งเน้นให้สามคู่ สำหรับลาวพัฒนานะครับเนาะ ส่วนชุดสามตัวนะครับก็มีลุ้นสี่ชุดเหมือนเดิม มีแปดหกศูนย์ แปดเจ็ดศูนย์ เก้าหกหนึ่ง เก้าเจ็ดหนึ่งนะครับสี่ชุด สี่ชุดนี้ให้เน้นไปที่แปดหกศูนย์ แปดเจ็ดศูนย์ ก็เก้าหกหนึ่งนะครับ สี่ชุด ไปสามชุดนะครับเนาะเน้นไปสามชุด เน้นไปที่แปดหกศูนย์ แปดเจ็ดศูนย์ เก้าหกหนึ่งนะครับ สามชุด เพราะว่าเลข ลาวพัฒนางวดนี้นะครับเนาะ วันนี้นะครับเนาะวันจันทร์เนี่ย ผมว่า เป็นไปได้มากเลยครับที่จะไป ลุ้นกับรัฐบาลไทยมาก เพราะตัวเลขมันคล้ายๆกับของ รัฐบาลไทยของบ่าวสารคามนะครับเนาะเป็นบางคู่นะครับเนาะเป็นบางคู่ มี โอกาสเป็นไปได้นะครับเนาะเป็นไปได้อะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับเนาะ รัฐบาลไทยกับลาวก็เคยออกของจองกันอยู่ อาจจะไม่บ่อยแต่ก็มีให้เห็นอยู่เรื่อยนะครับเนาะถึงจะไม่บ่อย ก็ประมาณนี้นะครับเนาะสำหรับคอตำลาวนะครับ ของงบน้อยนะครับ ก็เหมือนเดิมคนงบน้อยก็ตัวนี้ที่ผมเน้นให้นะครับ ก็หกศูนย์เจ็ดศูนย์หกหนึ่งนะครับสามคู่ หกศูนย์เจ็ดศูนย์หกหนึ่ง เน้นให้สามคู่นะครับเนาะใครงบน้อยจัดไปนะครับ พอได้ลุ้นกับเขานะครับเนาะ เหมือนจะคุยกับเขาไม่รู้เรื่องครับเนาะต้อง ติดไปนวมนิดๆหน่อยๆลุ้นปากเปล่าก็ได้ปากเปล่านะครับเนาะ ออกมาก็เสียดายประมาณนี้ จัดไปนะครับเนาะ <coughs> หรือถ้าไม่ชอบก็ไปดูคู่อื่นได้นะครับ นอกจากหกศูนย์ เจ็ดศูนย์ หกหนึ่ง ที่ผมเน้นให้ ไปเลือกเอาคู่อื่นก็ได้นะครับเนาะ คิดว่าศูนย์ไม่ไม่น่าจะมีแล้ว เก้าศูนย์มาสองงวดแล้วงวดนี้ไม่ไม่ศูนย์ไม่น่าจะเหลือก็ไปดูคู่อื่นได้นะครับเนาะห้าหนึ่ง เจ็ดหนึ่งแปดหนึ่งก็ประมาณนี้นะครับเนาะ ก็ ฝากไว้แค่นี้ครับเนาะทุกคนเฮงๆรวยๆเจอกันคลิปหน้านะครับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ